สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับต้นอ้อจังกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้มาเสนอบ้านเดี่ยวโครงการแรกและที่จัดสรรที่เดียวในพนัสตอนนี้ค่ะ
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ติดกับตลาดพนัสใกล้ตลาดเก่า ชุมชนจักสานใกล้โลตัสสถานที่ราชการ โรงเรียน และโรงพยาบาล
ไม่มีส่วนกลางตลอดชีพ
ขนาดพื้นที่เริ่มต้น ห้าสิบจุดเก้า ถึง หกสิบเจ็ดจุดหก ตารางวากันเลย
มาพร้อมกับถนนหน้าบ้านที่กว้างมากๆค่ะ กว้างถึง แปดเมตร
และที่สำคัญเป็นโครงการมีพื้นที่สีเขียว
ไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจด้านริมคลอง ได้สัมผัสกับธรรมชาติสงบสะอาดและปลอดภัย อยู่ในชัยภูมิที่ดี ติดคลองลมเย็นสบาย ใกล้ชิดธรรมชาติการคัดกรองด้านฮวงจุ้ยเพื่อความสุขและความรุ่งเรืองของทุกหลังคาเรือนทั้งหมด
ผ่าน มีทั้ง
สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง พื้นที่ซักล้าง และสามารถจอดรถได้ สองคันมีการวางท่อปลวกตั้งแต่ทำการก่อสร้างครั้งแรก
และ
สร้างด้วยวัสดุมาตรฐาน เอส ซี จี ทั้งหลัง สร้างด้วยอิฐมอญทั้งหลัง
ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวสุดคุ้ม สอง ชั้นแบบนี้ต้นอ้อจังแนะนำโครงการทันทาราวิวบ้านเดี่ยว สองราคาเริ่มต้น
ชั้น
สามจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ล้านบาทเท่านั้น แล้วโทรมานะ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า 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 สี่ ศูนย์